เรื่องราวของเผ่าพันธุ์แห่งอัคคีครับเป็นเผ่าพันธุ์ที่เคยอาศัยอยู่บนเรดไลน์ครับและเคยอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของอดีตอันไกลโพ้นครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงประเด็นเผ่าพันธุ์ของคิงครับจากการพูดในตอนล่าสุดของมาโก้ครับมาโก้บอกว่าเขาว่าเคยได้ยินข่าวลือมาบ้างเหมือนกันครับเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ที่สามารถใช้ไฟได้ครับเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีถิ่นที่อยู่อาศัยอยู่บนเรดไลน์นั่นเองครับมาโก้กำลังพูดถึงคิงอยู่เลยครับโดยในตอนนี้เนี่ยคิงก็จะทำสีหน้านิ่งๆครับยังไม่ได้มีการตอบกลับมาโก้แต่อย่างใดครับแต่ถ้าเอาสิ่งที่มาโก้พูดครับไปเชื่อมโยงกับสิ่งที่บิ๊กมัมพูดในก่อนหน้านี้ครับมันก็พอที่จะปะติดปะต่อได้นะครับว่าสิ่งที่มาโก้พูดเนี่ยมันคงเป็นเรื่องจริงครับเพราะในตอนนั้นตอนที่บิ๊กมัมได้เจอกับคิงนะครับเจบิ๊กมัมเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันมีอยู่สามเผ่าพันธุ์ครับที่ยังไม่มีในประเทศบิ๊กมัมครับและหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่มันน่าจะหายไปจากประวัติศาสตร์ในอดีตอันไกลโพ้นไปแล้วครับบิ๊กมัมได้มีการพยายามชักชวนคิงครับให้มาเข้าร่วมกับตัวบิ๊กมัมเองครับเพราะว่าเผ่าพันธุ์ของคิงนั้นครับบิ๊กมัมเนี่ยคือยังไม่มีในประเทศนะครับเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจครับว่าเผ่าพันธุ์ของคิงนะครับผมเออเคยอาศัยอยู่บนเรดไลน์อะไรอย่างนี้นะ ทำไมผมถึงมองว่ามันดูน่าสนใจแล้วก็มีความแปลกไปในตัวครับคือไอ้เจ้าเรดไลน์นะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับเทือกเขาที่มันใหญ่ยักษ์มหึมาครับเป็นเทือกเขาที่มันตัดขวางโลกครับโลกนี้ครับมันถูกแบ่งเป็นสี่น่านน้ำเนอะถูกไหมครับก็จะมี North Blue East Blue West Blue แล้วก็ South Blue ครับโดยสี่น่านน้ำทะเลอันยิ่งใหญ่นี้ครับมันถูกแบ่งออกจากกันด้วยแกรนด์ไลน์แล้วก็เรดไลน์นั่นเองครับนามิเคยบอกว่าเรดไลน์เนี่ยมันก็เหมือนกับร่างรวมของเกาะที่มีพื้นที่ติดต่อกันครับก็คือมันจะสูงมากๆๆๆนะครับแล้วก็มีหลายฤดูด้วยนะครับมีฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูใบไม้ผลิอะไรพวกนี้ครับคือข้อมูลน้อยมากนะสำหรับเรดไลน์ครับและก่อนหน้านี้ครับก็ไม่มีข้อมูลบอกออกมานะครับว่าบนเรดไลน์นั้นครับจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่มีอารยธรรมอาศัยอยู่ครับทำให้การใช้ชีวิตอยู่บนเรดไลน์นะครับมันดูแล้วค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศนะ เพราะบนเรดไลน์ครับมันจะมีสถานที่หนึ่งครับที่ตั้งอยู่บนเรดไลน์เพียงสถานที่เดียวเท่านั้นนะผมเท่าที่มีข้อมูลออกมาครับก็จะเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรี่จัวนั่นเองครับและนอกจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรี่จัวครับก็ไม่เคยมีการกล่าวถึงอีกเลยนะครับว่ามันจะมีอะไรที่มันอาศัยอยู่บนเรดไลน์ได้อีกนะตรงนี้ผมจะขอวิเคราะห์แล้วก็ปะติดปะต่อขึ้นมาเองนะครับยังไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับอาจเป็นไปได้ครับว่าในอดีตอันไกลโพ้นนะครับมีเผ่าพันธุ์ของคิงนั้นอาศัยอยู่บนเรดไลน์ครับแต่คราวนี้พอมันมีรัฐบาลโลกครับพอมีเผ่ามังกรฟ้าขึ้นมาครับแล้วการที่เผ่ามังกรฟ้าไปอยู่บนจุดสูงสุดของโลกครับสร้างดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรี่โจอยู่บนเรดไลน์นะครับอันนี้เนี่ยผมก็เลยปะติดปะต่อขึ้นมาเองครับว่าไอการที่พอมีการสร้างแมรี่จัวขึ้นมานะครับพวกเผ่ามังกรฟ้าพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบพวกบ้าพลังอีโก้สูงเลยถูกไหมครับพอพวกเขาย้ายไปอยู่บนจุดสูงสุดของโลกครับแล้วพอรู้ว่ามันมีเผ่าพันธุ์อื่นเนี่ยที่อยู่บนเรดไลน์เหมือนกันนี่ครับอาจจะเป็นไปได้ไหมครับว่าเผ่าพันธุ์ของคิงเนี่ยที่เคยอยู่บนเรดไลน์เนี่ย อาจจะโดนพวกเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยไล่ล่าแล้วก็กำจัดไปครับเพราะพวกเผ่ามังกรฟ้าที่มีอีโก้สูงแล้วก็คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกครับคงไม่อยากจะให้ใครมาอยู่บนเรดไลน์พื้นที่เดียวกับพวกเขามาอยู่บนเรดไลน์ที่เป็นจุดสูงสุดเหมือนเหมือนกับพวกเขาอะไรอย่างนั้นนะครับเพราะถ้ามองลงลึกลงไปครับการที่เผ่าพันธุ์หนึ่งอยู่บนเรดไลน์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะปลีกวิเวกอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีการข้องเกี่ยวข้องแวะอะไรกับใครครับมันจึงเป็นไปได้ยากพอสมควรครับที่เผ่าพันธุ์ที่อยู่บนเรดไลน์เนี่ยมันจะมีศัตรูหรือว่าคนอื่นเนี่ยจะได้รับรู้ถึงการมีตัวตนของพวกเขาครับแล้วเข้าใจไหมครับว่าการที่ตั้งอยู่บนเรดไลน์นะครับโอ้โหใครจะไปบุกจะไปโจมตีเผ่าพันธุ์พวกนี้มันมันก็ลำบากยากเย็นแสนเข็ญนะครับหรือแต่ว่ามันจะต้องเป็นคนที่แบบมีพลังอำนาจจริงๆนะครับถึงจะไปลุกลานคนพวกนี้ได้ครับถ้าเชื่อมโยงกับคำพูดที่มันเคยบอกว่ามันเป็นเผ่าพันธุ์ที่น่าจะหายไปจากประวัติศาสตร์ในอดีตอันไกลโพ้นนะครับแสดงว่ามันก็ต้องแบบผ่านมาแบบหลายร้อยปีแล้วนะครับเชื่อมโยงกับการก่อตั้งรัฐบาลโลกของพวกเผ่ามังกรฟ้าเมื่อประมาณแปดร้อยปีที่แล้วนะครับมันก็พอที่จะเชื่อมโยงกันได้แล้วก็เป็นอะไรที่น่าสงสัยอยู่นะครับว่าเผ่าพันธุ์ของคิงนะครับอาจจะโดนพวกเผ่ามังกรฟ้าอาจจะโดนพวกรัฐบาลโลกเนี่ยไล่ล่าแล้วก็กำจัดไปนั่นเองครับจุดที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งของเผ่าพันธุ์ของคิงนะครับเราจะเห็นว่าคิงเนี่ยปรากฏตัวออกมาในร่างมนุษย์นะครับเขาอ่ะจะมีปีกด้วยครับซึ่งถ้าสังเกตดูดีๆครับเราจะเห็นว่าปีกของคิงเนี่ยครับมันจะเป็นปีกที่เป็นขนๆนะครับเออคล้ายๆปีกนกอะไรอย่างนั้นนะผมจึงคิดว่าไอ้ร่างที่เราเห็นโดยประจำของคิงนะครับร่างนี้เนี่ยจะเป็นร่างดั้งเดิมของคิงครับไม่ใช่ร่างไฮบริดครับเราเคยเห็นร่างสัตว์ของคิงไปแล้วนะครับเจ้าสัตว์ดึกดำบรรพ์เทอราโนดอนตัวนี้ครับปีกของเทอราโนดอนเนี่ยครับจะเรียกว่าไงมันเป็นแบบพังผืดนะก็จะเป็นหนังไงเป็นหนังเป็นผิวเรียบๆครับไม่ได้เป็นปีกแบบขนๆนะแต่ร่างมนุษย์ของคิงที่เราเห็นครับถึงแม้ว่าจะมีปีกครับแต่มันไม่น่าจะเป็นปีกที่มาจากความสามารถของสายโซออนครับเพราะว่ามันจะเป็นปีกแบบขนๆนะเออคล้ายๆปีกนกครับผมเลยคิดว่าไอ้ปีกอันนี้ของคิงนี่ครับน่าจะเป็นปีกที่มาจากความสามารถนะครับหรือว่าเป็นลักษณะทางกายภาพของเผ่าพันธุ์ของคิงนั่นเองครับไอการที่อยู่บนพื้นที่สูงๆพวกนี้ครับอาจจะต้องใช้ปีกเนี่ยในการเดินทางเนะถูกไหมครับอาจจะต้องใช้ปีกในการบินขึ้นบินลงครับใช้ปีกในการเดินทางไปหาอาหารอะไรต่างๆนานาบลาบลาบลาก็ว่าไปนะครับน่าจะเป็นลักษณะทางกายภาพของเผ่าพันธุ์คิงเขานะครับเพราะนั้นแสดงว่าเราเนี่ยจะยังไม่เคยเห็นร่างไฮบริดของคิงจริงๆนะครับว่าร่างไฮบริดไอ้ร่างมนุษย์อสูรของคิงเนี่ยครับหน้าตาจะเป็นยังไงครับถ้ามีการเปิดเผยมาว่าเผ่าพันธุ์ของคิงเนี่ยเคยอาศัยอยู่จุดเดียวกับที่แมรี่จัวสร้างอยู่ณปัจจุบันนะครับอันนี้นี่คือจะ peak ใน peak เลยครับประมาณว่าโดนไล่ที่อะไรอย่างนั้นครับโดนฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อะไรกันไปนะแต่นี่ก็คือสมมติฐานขึ้นมานะครับก็อย่างที่บอกไปครับว่ามันเป็นการวิเคราะห์ของผมเองครับยังไม่ต้องเชื่อก็ได้ครับก็ฟังสนุกๆขำๆอะไรไว้ก่อนครับส่วนเรื่องราวเผ่าพันธุ์ของคิงครับ ว่าเผ่าพันธุ์คิงนั้นครับเออมีที่มาที่ไปยังไงจุดจบของพวกเขานั้นคืออะไรครับก็รอดูเรื่องราวในเรื่องเนี่ยที่จะเปิดเผยในภายภาคหน้าแล้วกันนะครับพูดเสริมอีกสักนิดนึงครับเกี่ยวกับเรื่องเรดไลน์ครับในคลิปก่อนครับมีคนคอมเมนต์มาว่าเรดไลน์เนี่ยก็เคยเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของพวกเจอมาไม่ใช่เหรอครับพี่นะครับซึ่งต้องบอกว่าอ่าเรดไลน์นะครับพวกเจอมาไม่ได้เคยอาศัยอยู่ครับเพียงแต่ว่าพวกเจอมานะครับเคยเดินทางข้ามเรดไลน์ครับมันเป็นการอพยพนะครับที่เราจะเห็นว่าไอไอเครื่องเดินทางไอเรือสะเทินน้ำสะเทินบกของพวกเจอมาครับเดินทางไต่เรดไลน์ข้ามเรดไลน์นะครับมันแค่เดินทางผ่านเฉยๆนะครับเป็นการอพยพข้ามน่านน้ำทะเลนะครับพวกเจอมาเนี่ยไม่ได้เคยอาศัยอยู่บนเรดไลน์นะครับก็จะเป็นเหตุการณ์ในวัยเด็กของซันจินั่นแหละครับที่เหตุการณ์ในการเดินทางอพยพครั้งนี้ครับซันจิเนี่ยก็ได้สบโอกาสแล้วก็หนีออกมาจากกองทัพเจอมาในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวของคิงครับเผ่าพันธุ์ที่หายสาบสูญไปจากอดีตครับแล้วก็เคยมีถิ่นที่อยู่อาศัยบนเรดไลน์ครับเป็นอะไรที่น่าสงสัยอย่างที่บอกไปครับว่าไอ้เผ่าพันธุ์ที่อยู่บนเรดไลน์สักขนาดนั้นนะผม ใครจะไปทำอะไรเผ่าพันธุ์แบบนี้ได้ครับและเผ่าพันธุ์แบบนี้เนี่ยมันจะไปมีศัตรูได้ยังไงครับแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายด้วยครับที่จะลบเผ่าพันธุ์พวกนี้เนี่ยให้หายไปจากประวัติศาสตร์ครับเพราะเป็นเผ่าพันธุ์ที่ควบคุมไฟได้ใช้ไฟในการต่อสู้ได้ครับอย่างตอนล่าสุดเนี่ยคิงมีการโจมตีสุดรุนแรงครับที่มาโก้เนี่ยถึงก็ต้องใช้พลังระดับสูงในการป้องกันการโจมตีของคิงเลยครับคือมาโก้เนี่ยใช้ท่าเดียวกับที่มาโก้นั้นเคยบล็อกการโจมตีของคิสรุนะครับมาบล็อกการโจมตีของคิงกันเลยทีเดียวเชียวนะ เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีความสามารถในการต่อสู้คือสูงระดับหนึ่งนะครับเออแต่ว่าโดนลบหายไปซะอย่างนั้นนะครับผมก็เลยเอามาเชื่อมโยงครับว่าไอ้กลุ่มคนที่พอจะทำแบบนี้ได้ครับแล้วเป็นเรื่องราวในอดีตอันไกลโพ้นนะครับมันมีกลุ่มคนที่น่าสงสัยอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือพวกเผ่ามังกรฟ้านั่นเองครับแต่ก็นั่นนะครับผมเป็นการวิเคราะห์ของผมเองนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงก็ค่อยรอดูเฉลยอีกทีแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูเสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ